Billion stars.
สวัสดีครับเพื่อนๆ เจอกับพี่บิ๊ก TT Scooter Service อีกแล้วนะครับผม ห่างหายจากการรีวิวรถไปหลาย อี พี นะ ส่วนใหญ่จะทำเป็นคลิปสั้นๆนะครับ เพื่อตอบโจทย์กับลูกค้าที่ดูในทางออนไลน์ตอนนี้เนาะเพราะว่าคลิปยาวๆคนก็เริ่มไม่ค่อยชอบดูผมก็ห่างหายไปหลาย อี พี นะครับสำหรับการรีวิวรถนะครับ แต่วันนี้ไม่เอามารีวิวเนี่ยคงไม่ได้อะเพราะว่าใน อี พี ต่างๆที่เรามีอะเรายังไม่ได้ทำคลิปที่เป็น จี ที วี สองพันยี่สิบสาม แบบจริงๆจังๆเลยอะคันนี้มันเป็นรถอีกรุ่นหนึ่งอะที่ตัวผมเองอะชอบมากชอบเป็นการส่วนตัวกับเจ้า จี ที วี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยที่ออกมาแล้วมันแบบมันโดนใจอ่ะไม่รู้ว่าเพื่อนๆดูแล้วมันเป็นไงบ้างซึ่งส่วนตัวผมเองกับเครื่องสามร้อยที่อยู่ใน เวสป้า ที่เป็น เอช พี อี เนี่ยผมว่ามันเป็นเครื่องที่ขี่ดีมากใช้ในเมืองขี่ออกทริปคันเดียวเอาอยู่นะครับคันนี้เนี่ยได้ทำการตกแต่งแบบเรียบๆแต่มีอะไรอ่าใช้เป็นคำนี้ดีกว่าเรียบๆแต่มีอะไรของทุกชิ้นที่ใส่ลงไปเนี่ยไม่ได้เน้นความสวยงามอย่างเดียวเน้น performance ทุกจุดนะครับคันนี้ไม่มีคำว่าอะไรจุกจิกเล็กน้อยอะไรเงี้ยไม่ค่อยจะได้ทำนะครับสำหรับคันนี้เรามาดูกันเลยเริ่มจากข้างบนแล้วกันเหมือนเดิมนี่ครับเพิ่มมาเลยครับปั๊มบนนะครับ Brembo italy อาร์ ซี เอส นะครับผมซ้ายขวาเลยด้านขวาเนี่ยเป็นเบอร์สิบเก้าด้านซ้ายเป็นเบอร์สิบหกนะครับซึ่งมันต้องไปสอดคล้องกับปั๊มเบรกล่างด้วยนะครับผมปั๊มเบรกล่างเนี่ยข้างหน้าก็เป็นของ Brembo เช่นเดียวกันนะครับเป็น Stylema นะครับหนึ่งร้อยมิลนะครับผมบางคนอาจจะเริ่มเห็นนะช่วงชั่วโมงเนี้ยมันจะมาแทนที่ตัว เอ็ม ห้าสิบ อ่ะคือปั๊มมันจะบางกว่านะครับส่วนปั๊มหลังก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับเป็น Brembo ด้วงสอง pot นะครับผมที่เราใช้ด้วงเนี่ยเพราะว่าหนึ่งตัวปั๊มเนี่ยมาตรฐานสูงแน่นอนละมันไม่ได้เป็นปั๊มหล่อเป็นปั๊มบางนะครับแรงจับดีแล้วก็มันจะไม่ติดนะครับสำหรับเราเอามาใส่ในตัว จี ที วี นะครับผมมาต่อครับผมด้านบนเนี่ยปกติเวลาใส่ปั๊มบนไปแล้วเนี่ยครับมันจะใส่กระจกมองข้างไม่ได้เนาะแต่อันนี้ก็ใส่หูยึดปั๊มมาเป็น Rizoma นะครับเพื่อจะใส่กับกระจกที่เป็น อาร์ แซด เอ็ม เนี่ยเข้าไปนะครับต่อมานะครับผมปลอกแฮนด์กับตุ้มใบแฮนด์เนี่ยเป็นของซิลิโอนี่นะครับผมไปต่อครับชุดล่างนะครับด้านหน้าเราพูดเวลาเรื่องปั๊มนะครับอีกส่วนหนึ่งที่ขาดไม่ได้เหมือนกันนะครับคือระบบสายเบรกนะครับระบบสายเบรกเนี่ยคันนี้เลือกเป็นของเอิร์นครบชุดนะครับทุกเส้นนะครับเราเปลี่ยนหมดเลยมีสี่เส้นเปลี่ยนเป็นเอิร์นนะครับทั้งหัวทั้งสายเต็มระบบนะครับผมขาจับปั๊มนะครับด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นของ เจ เอส Racing นะครับผมจานเบรกนะครับเป็นจานเบรกคามูอินะครับหน้าหลังแล้วก็มาที่ระบบโช้คอัพนะครับผมโช้คอัพเนี่ยเลือกเป็น Öhlins นะครับข้างหน้าเนี่ยเป็น พี ไอ เก้าศูนย์หนึ่ง ข้างหลังเป็น พี ไอ เก้าศูนย์สาม นะครับผมตรงรุ่นนะครับ จี ที เอส จี ที วี แต่ จี ที เอส ตัวใหม่ที่เป็น สองพันยี่สิบสาม นะครับ ที่เป็น body ใหม่อะโช้คหน้าเขาจะไม่เหมือนกัน ตอนนี้สินค้ายังมาไม่ถึงนะครับผม ถ้า จี ที วี ตัวใหม่เนี่ยใส่ได้เลยนะครับผม เพราะว่ามันเป็นช่วงล่างเดียวกับตัวเก่านะครับ มากันต่อยางเนี่ยครับ หน้าหลังเนี่ยเลือกเป็นยาง Pirelli ตัว Diablo Rosso Scooter นะครับผม ซึ่งคันนี้ได้ทำการเปลี่ยนยางไปก่อนหน้านี้แล้ว มาต่อครับเบาะปาดจัดทรงตะแกรงหลังนะครับ ไว้สำหรับคนซ้อนนะครับ ให้เป็นการนั่งสบายๆ โดยรวมเป็นไงบ้างครับ PERFORMANCE จริงๆนะครับ คันนี้เลือกเบรกบนล่างนะครับผมโช้คอัพ ยาง คือสิ่งสำคัญเหล่านี้มันทำให้เราขับขี่ได้ปลอดภัยนะครับ เดินทางไปไหนเนี่ยก็อุ่นใจแน่นอน แบบที่ผมบอกครับ การลงทุนกับเรื่องความปลอดภัยพวกนี้ยังไงก็คุ้มนะครับผม คันนี้ทุกคนต้องมีคำถามในใจแล้วว่า แล้วแต่งแบบนี้งบเท่าไหร่คร่าวๆนะ ไม่ข้ามแสนห้าแต่แสนเกือบกลางแล้วกันนะครับผม ทั้งหมดเนี่ย ถ้าเพื่อนๆอยากได้แบบนี้นะครับ โทรเข้ามานะครับผม inbox เข้ามา ไลน์เข้ามา พยายามตอบให้เร็วที่สุดแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับผม ไปแล้วครับ